สบายดีทุกคน หลังจากที่ขึ้นมาแต่ดำนา เฮาก็สิมาเก็บหมากแตงไว้ขายมื้ออื่นเนาะ ตอนนี้ก็เปียกขนาดเลย ต้นน้ำ มันฮ้อนแฮงเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ให้อีแม่เก็บตามเคย เดี๋ยวเฮาสิไปตามหลังอีแม่ไปเบิ่งเนาะว่าหมากแตงเฮาตอนนี้หน่วยใหญ่ส่ำใดแล้ว ไปกันเลยทุกคน นี่ โอ้ หมากใหญ่ขนาดเนาะ มื้อนั้นยังน้อยๆ หนึ่ง ตามแม่ไปเบิ่ง บ่ได้ถือไม้กันสั่นมา มื้อนี้ก็สิสั่นๆ แหน่หน่อยหนึ่งเนาะ ป้า แม่คือมาหมากใหญ่แท้ ป้า ทุกคน บ่อนนี้คือบ่หลายแท้
หลายจริง
ๆ หั่นน่ะ อ๋อ หน่วยใหญ่ เอามื้อนั้นทอโปมือนี่แหละ
มันได้กินน้ำ ได้กินน้ำจ้ะ
จูบน้ำใส่เนาะ นี่มันแห้งแฮง ป้า หมากใหญ่ อุ้ย นี่ขาวจานผ่าน คักแท้เนาะ หมากงามส่ำนี่ ว้า หมากนี่
บ่ใหญ่ปานใด ก็สิไปขายให้คนใส่บาตร
หมากเงาบ่เนาะอันนี้ฮะ หมากเงาเพิ่นก็สิใหญ่ๆ แน่หน่อยหนึ่ง
คือมันที่คือมันน้อยโพด
ปลูกถี่โพด
ปลูกห่างๆ มันก็น้อยเนาะ หมากน้อย
มีแต่หมากพอดีกิน เครือบักหลาย หากบ่มีหมากหลายเนาะทุกคน
โอ้ย มันบ่มีผลละ หมากเหี่ยวไปแล้วนะ
แม่ว่ามันเหี่ยวบ่เนาะ หมากมันหลายอยู่นี่ นี่บ่นี่ เครือมันก็เหี่ยวนะแม่
ไม่ใช่อีแหละ
มันบ่มีฝน
ฝนปะอันแต่หมากแตงใส่ค้างกันอีก
เก็บแบบฟ้าวๆ เนาะ ตอนนี้ขึ้นมาแต่ดำนา หิวข้าวเลย นะ หมากเพิ่นกำลังสิใหญ่เนาะแม่ อันนี้ทุกคน
ใส่ได้เพิ่นจังอันนี้
นี่ดิ นี่กำลังสิใหญ่เนาะ
อันแม่หมากนี่
อ๋อ บ่อนนี้คือหลายแท้ แม่ย้อนน้ำยางอยู่ เพิ่นเอาทันละใหญ่เนาะนี่ เดี๋ยวเขาสิเอาหมากนี่ อุ้ย เด็ดบ่เป็น นี่ทุกคน
เบื่อแห้งเลย ดำนาบ่เอาห้อย
โอ้
เอาควันมันปีหมากแตง
มันร้อน นี่กำลังใหญ่เนาะทางหน้า อันนี้ทางหน้า เต็มตาแล้ว ใส่ นี่ค่ะผม
กินก็กินได้ มันแห้ง ตัวนี้มันน้ำบ่ถึก
เฮาปลูกถี่โพดเนาะทุกคน นี่ ป้า คู่กันเลย เต็มตาแล้ว
เดี๋ยวเบอร์ใดบ่
เบอร์ใดเอารถลงมาเอาก็ได้ โอ้ อยู่ ก็เอาเบอร์สองคน นี่ปิดมื้อขายตลาดนัดเนาะทุกคน อ๋อ หมากเพิ่นเป็นก็งามๆ เนาะ อุ๊ย วิร้อน หากอยากเป็นแมงแน่นอยหนึ่งเนาะ แมงวันขี้ใส่ นี่ มื้อนี้ก็บ่มีคนจับกองตามเคยเนาะ ปิดมือเดียวก็สิยากๆ แน่ อุ้ย นี่ งามแท้ๆ เลย ใส่อีกเนาะ นี่ ได้สี่หมากบ่นี่ แม่ ทางนี้หลายได้แม่ อุ๊ย ร้อน เก็บกองไว้ให้แม่เอากระเป๋ามาใส่เนาะ นี่เขาเก็บกองไว้แล้ว ทางนี้มีหลายอยู่แม่เอ้ย
ทางนี้มันหลายเลยเนาะ
เพราะว่าเขาใส่ค้างก่อนเด้ทางนี้ มันก็สิเป็นก่อน แม่นบ่
ทางนั้นคือทางนั้น ตัวนี้มันงามก่อน
นี่เด้
ถือหมากเขียว โลดตัวนี้
เอ้ย แม่มาเอานะ แม่เขาเอาบ่ได้
มันมาเดี๋ยวจูบใช่อีก
นี่เด้ มีหลายอยู่ได้นี่
งามจัง
อ๋อ หมากใหญ่แท้ แม่บ่เอาบ่หมากนะ
บ่
น้อยพอบ่
นี่อันนี้
เอา แม่นไผเปิดอัน MP3 บัดนี้ ເອົາແມ່ ແມ່ ມາ ມາ. ບໍ່ ສະກຸນເປີດແລ້ວມັນຄ້າງເດ້ບໍ່? ພາກັນເປີດເພງຟັງເນາະ ດຳນາ. ປ້າ ຄັກແທ້ແມ່ໃນນີ້ຮະ ເອົາໄປບໍ່ໄດ້ໜັກໂພດ.
ມັນບໍ່ງາມ ໂອ້ ກິວແລ້ວ
ນີ້ ໂດຍນີ້ເອົາແລ້ວແມ່ ນີ້ ບໍ່ໃຫຍ່ບໍ່?
ໂອ້
ທີ່ຕະບົງເລ່ເພິ່ນເນາະ ເປັນເຫຼືອງໆອະ. ບໍ່ເນົ່າດອກ ຜູ້ທາງໜ້າຜູ້ ແມ່ໂຊໝາກໃຫຍ່ເດ້ແມ່. ຄືຄັກແທ້
ພໍດີງາມ.
ເອົາໂລດນະ ສອງໝາກນະກະ.
ໂອ້ຍ
ມັນນ້ອຍພໍບໍ່? ແມ່ທາງຫຼັງ ແມ່ທາງຫຼັງ ນີ້
ຂຽວ
ໝາກແຕງຂຽວຕົວນີ້
ຂຽວກໍແຊບຄືກັນ ຂຽວ.
ເອົາໂລດມາ
ເກັບກໍລະແລ່ນລີນໄປຊິໄດ້.
ນີ້ຫຍັງ
ເພິ່ນຊິຢາກກາບມັນຊິ
ກາບມັນຊິແມ່ ບົງເລ່ກິນທາງນອກ. ແມ່ເອົາບໍ່ໝາກຂຽວນີ້? ອູ້ ໃຫ້ມັນໃຫຍ່ຄັກຊະບໍ່ຊະ? ໂອ້ ດົກຢູ່ເລີຍທາງນີ້ນະ. ໂອ້ ອີແມ່ຕ້ອງເອົາໝາກໃຫຍ່ໆເນາະ ໝາກນ້ອຍລະ ມັນແບບໃດແມ່? ໃສ່ຖົງລະມັນຊິໄດ້ນ້ອຍເນາະ.
ປ້າແຕ່ວ່າຊິເກັບ
ມືກ້ອງເປັນຜູ້ກິນໝາກແຕງ ອັນນີ້ຍັງບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດເນາະ.
ນະ
ໃຊ່ ບໍ່ອອກໄປອະ. ບ່ອນນີ້ດົກແທ້ແມ່.
ບ່ອນຄືດຽວດົກເພິ່ນກໍດົກເດ້ນະ. ໂອ້ຍ ແຮງຊິໄດ້ຈູດນ້ຳໃສ່ເດ້.
ນ້ຳເບິດປະເພິ່ນ.
ເຜົາຢ້ານບໍ່ທັນຕະຫຼາດນັດເດ້. ເຊົ້ານີ້ກໍໄດ້ເກັບ.
มือกล้องเพิ่นผู้กินหมากแตงโชว์ อยากข้าวแฮง
ลงใส่บาตรนะ
เอ้า มื้ออื่นวันศีลบ่
เก็บแล้วก็ไปเฮ็ดผู้แล้วก็เบ้อแล้วกินข้าวแล้วค่ะ มัดใส่ก้นรถนี่เลย เอายางรถนี่ฮัด มันก็ไปสำบาย จนก็บ่เก็บแล้ว เอานี่ทางใหญ่แท้ ทางนี้สิเป็นดกเนาะ
เป็นแม่ค้าขายหมากแตงเด้อมื้อนี้ โห ทุกคน เบิ่งแม่โซ่ในบัดหนึ่ง อุ้ย มันแดดแฮงเนาะ แสงแดดแฮง บ่จักเห็น
บ่จักอยากดำนา บ่จักอยากอันดกนี่นะ บ่เป็นดกนะ
หลายแท้
ป้า หมากยาว
งาม เก็บตอนแดดแห้งๆ เนี่ย
พอดีกิน ตอน 12 โมงวะ พอดีกินเนี่ย
งามแท้
เป็นเพราะว่าวันอาทิตย์ดิ ไล่อยู่ ไปบ้านได้ละมั้ง โอ้ย เพิ่นบอกขึ้นค้างอ่ะ เหี่ยวว่าละน้ำบ่ถึงบ่พอ
ค้างน้อย
น้ำบ่ฮอดมัน มันสุกพอดี
เอาแล้วน่ะ
มันนี้หมากมันน่ะไปอึดมันหักเน่าบ่ละ
หมากมันหลายแต่มันเหี่ยวเนาะ น้ำบ่พอมันทุกคนเนี่ย ฝนก็บ่ตกแต่โดนๆ ล่ะ
ขาวนี่นะ อยากดำนานี่
พาวอยากดำนาพร้อม พาวอยากสิเอาน้ำใส่กับพาว
น้ำนา
บ่จักสิแล่นดำนา บ่จักสิแล่นอันนั้นเนาะ
เหี่ยวบ่ละคุณอ่ะ
แม่เหยียบเครือมัน
ใส่กับบ่อึดดอกน้ำนี่ซะ
เอาไง ม่วนขนาดเก็บหมากแตงทุกคน เอ้า ควันร้อนแล้ว อีแม่หาอยู่ดอก มีแต่ควันร้อนเนาะ เก็บมือเดียว แมวได้สองหมาก อันนี้ เอาไหม ใส่ อันนี้
มีหลุมไหม
โอ้ บ่เห็นหมากแตง
มันเด็ด
เต็มตาละ
นี่ไว้ใส่บาตร
อันนี้ มื้ออื่นสิลงใส่บาตรซะบ่ โอ้ ได้สอง
ขึ้นมาแล้วก็ไปซื้อน้ำมัน มันสิไปนี่ มันเบอร์สิบ่เบอร์เด้
หึ คือเบิดละแถวน่ะ
ກິນເລີຍ ກິນກັບແກງໜໍ່ໄມ້.
ນີ້ ປີນໝາກຖົ່ວ ເອົາເມືອຂາຍພ້ອມ.
ຄືມັນລະ ພໍຂາຍຈາກໄດ້ກິນ.
ໄດ້ຢູ່ແມ່ ພູດໜຶ່ງ ເອົາໂລດ ເມືອຂາຍເນາະ.
ຢູ່ເນາະ ຫໍ່ຍ່າງຢູ່ອື່ນກໍໃຫຍ່ຢູ່.
ນີ້ ໃຫຍ່ໄວດີໝາກຖົ່ວນີ້ເນາະ.
ນີ້ລະ ຄັນຝົນຕົກມັນບໍ່ເປັນຕາກິນເດ້ໝາກຖົ່ວ.
ມຶງນີ້ແມ່ ຝັກມັນງາມໆເນາະ ຍາວໆທຸກຄົນ.
ເນາະ ວາງຫຼາຍເດ້ໝາກໂບ.
ໂບບໍ່? ຕູ້ເອົາເບີນະແມ່ ອັນໝາກໂບຫະ ໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ແມ່ນບໍ່?
ໝາກໂບມັນບໍ່ສຸກ ນີ້ກໍມັນໄດ້.
ອຸ້ຍ ໝາກນ້ອຍແທ້ເນາະທຸກຄົນ. ໂອ້ ຫ່ຽວແມ່ ມັນຫ່ຽວແມ່. ບໍ່ ໝາກຖົ່ວພີ້ຫ່ຽວ. ນີ້ ໄປອອກ ສະຕູໄດ້ໝາກໂມໝາກໜຶ່ງ. ໂອ້ ຄືຊິຫວານແທ້ ເຍອະເດ້ ເຍອະກິນເດ້. ປໍ ໄດ້ກະສອບໜຶ່ງທຸກຄົນ ເກັບເມື່ອກີ້ນີ້.
ບໍ່ເອົາ ບໍ່ຄັກ.
ໄດ້ໃດເນາະ ຂ້ອຍຊິເອົາເມືອໄດ້ບັດນີ້.
ໄດ້.
ໄດ້ກະສອບໜຶ່ງນະຈ້າທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ຜົນງານຊິ້ນແລກຂອງເຮົາ. ທຳອິດຄິດວ່າຊິເມືອຂາຍມື້ອື່ນເນາະ ທີ່ແທ້ເມືອຂາຍມື້ນີ້ <laughs> ຕະຫຼາດມື້ນີ້ເນາະ ລືມຮອດວັນ. ເອົາເດ້ ຍັງມັດໄດ້ບັດນີ້
ນະ ມັນກໍໄດ້ຢູ່ດອກ.
ແມ່ເກັບເອົາໝາກບວບແດ່.
ນະ ຄືນ
ເອີ ເອົາຢູ່ດອກ. ໂອເຄທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກະພໍຟ້າວແລ້ວເນາະ ຢ່າບໍ່ທັນຕະຫຼາດ. ຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີ ຝາກກົດໄລ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ເດີ. ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ. ຊິມາຂາຍໝາກແຕງແລ້ວເນາະບັດນີ້. ໄປນີ້ ຟ້າວເດ້ ແລ່ນ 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 ແລ່ນ.